สวัสดีครับพี่พี่น้องๆสวัสดีตอนแรกๆครับวันนี้ทักทายกันตอนแรกๆบรรยากาศฝนตกเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็มี พิณโปร่งไฟฟ้านะครับเนาะเงาครับ ไม้กวางแดงนะครับเนาะ เพิ่งประกอบเสร็จครับวันนี้ครับสามสาย สิบห้าไม่สิบห้าครับสิบเจ็ดเฟสนะครับพี่น้อง ใส่ฟิตหนึ่งครับ สวยงามครับพี่น้อง งานสั่งทำนะครับเนาะยังไม่ได้ใส่ไฟฟ้านะครับนะครับลองเฮ็ดเบิ่งกันครับ ทดสอบเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะว่าเป็นยังไงครับ ครับ ฟังเสียงสดๆบ้างครับ ใส่ครับ แรงฟังเสียงรีวิวเนาะพี่น้องเนาะ มีเสียงใสๆนุ่มๆนะพี่น้อง ยังไม่ได้ใส่ไฟเลยครับเนาะเดี๋ยวทดสอบภาคไฟฟ้านิดนึงครับ แรกสิรีวิวให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ครับ ไฟฟ้าไฟฟ้านะครับปรับได้ครับมี tuner ในตัวนะครับพี่น้อง นะครับถูกตั้งสายพร้อมนะครับเนาะ ก็ตั้งสายได้พร้อมนะครับ นี่เล่าเนตพร้อมนะครับเนาะ กำลังเสร็จบ้างนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง ภาคไฟฟ้านะครับเนาะ โชว์มันครับเนาะสนใจก็ซิสามารถสร้างทำได้พี่น้อง แบบนี้นะครับเนาะ หนาสามนิ้วครับ ครับ เฮ็ดแล้วมาได้ก็จะลงให้เบิ่งนะครับพี่น้องเนาะก่อนส่งงานครับผมเป็นไม้ชิ้นเดียวครับ ครับ ไม้ชิ้นเดียวครับ เป็นไม้ชิ้นเดียวนะพี่น้องบ่ได้ต่อข้อนะครับเนาะ อันนี้กำลังเซตนะครับเนาะเดี๋ยวเซตให้มัน เสียงใสปิ้งเลยครับวันนี้ครับ นี่กำลังทดสอบเสียงนะครับเนาะ กำลังเซต ตัวย่องตัวนี้นะครับว่ามันดังบ่ให้มันหนีบสายอย่างนี้นะครับเนาะ เช็คระบบก่อนก่อนส่งครับพี่น้องรีวิวพร้อมครับก่อนส่งงานทุกตัวนะครับเนาะ แรงจังพอกันครับพี่น้องจังไดก็ฝาก กดติดตามนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์มาลัยทองเสียงพิณนะครับพี่น้อง ช่างพิณบ้านๆครับคนผู้ให้เสียงดีก็แล้วครับพิณนะครับเสียงดีก็ครับ พอกันทุกมือนะครับเนาะเมื่อได้ทำเสร็จก็คือลงมาให้เบิ่งนะครับเนาะทั้งรีวิวพร้อมก่อนส่งงานนะครับพี่น้อง อันนี้เบิ่งอันนี้ตอกไล่ข้างๆนะครับเนาะ ตอกไล่ข้างพร้อมครับพี่น้อง นี่ครับตอกไล่พร้อมพร้อม ไม่มีผลกระทบครับพี่น้อง จังไดก็ แรงค่อยพอกันครับพี่น้องขอบคุณครับ